สวัสดีครับ ผมทีสุด วันนี้ผมอยากจะมาพูดในเรื่องของอีโก้ทางด้านจิตวิญญาณหรือว่า spiritual ego นะครับ ผมได้เข้าไปตามเว็บบอร์ดตามกลุ่ม Facebook หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok นะครับ ผมก็เห็นในเรื่องของการที่คนเรานะครับ ศึกษาทางด้านจิตวิญญาณ แต่ก็หลงทางไปกับการมีอีโก้ว่าตัวเองเป็นจิตวิญญาณขั้นสูงลงมาเกิดเป็นนักรบแห่งแสง ซึ่งมองอย่างนั้นในแง่หนึ่งมันก็ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้เราศึกษาด้านจิตวิญญาณหรือเผยแผ่ความรู้ แต่ว่าในด้านไม่ดีเนี่ยมันก็คือการมีอีโก้ การที่คุณเป็นจิตวิญญาณระดับสูง คุณเป็นแสงสว่าง นั่นแปลว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นความมืด หรือว่าเป็นจิตวิญญาณระดับต่ำหรือเปล่า เมื่อคุณให้ค่านิยามคำนิยามกับตัวเองแล้วเนี่ย มันก็เป็นไปได้สูงที่คุณจะนิยามคนอื่น ในทางที่ไม่ดีใช่ไหมครับ ผมคิดว่าเราไม่ควรที่จะไปโฟกัสกับว่าคุณเป็นอะไร คุณเป็นจิตวิญญาณระดับสูงหรือเปล่า ลงมาเกิดหรือเปล่า เจ็ดสัญญานู่นนี่นั่น แต่ผมอยากให้คุณโฟกัสเกี่ยวกับการเข้าไปภายใน เข้าไปหาความรู้จากจิตวิญญาณตัวเองดีกว่าว่า จิตวิญญาณคุณกำลังบอกอะไรนะครับ นั่งการนั่งสมาธิการรับรู้ถึงความรู้สึก บางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงปิ๊งแวบขึ้นมาว่าคุณให้คุณทำอะไรหรือว่าอาจจะเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้ว่าอยากทำอะไร หรือว่าเป็นแบบการไปเห็นข้อความการไปได้ฟังข้อความฟังเพลงซึ่งตรงใจคุณพอดีอะไรประมาณนี้มันก็คือสัญญาณจากจักรวาลนะครับ ที่จะที่มันเป็นสัญญาณบอกว่าคุณจะต้องทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ในชีวิต ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับมีหน้าที่ในการที่จะพัฒนาจิตวิญญาณมวลรวม หรือว่าช่วยโลก ช่วยโลกเนี้ยครับให้การมีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นผ่านกระบวนการทางจิตวิญญาณ ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งหลงประเด็นในเรื่องของการมีอีโก้ว่าฉันเป็นนู่นเป็นนี่เลยนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าคนเรานะครับ ไม่มีคนที่ขาวบริสุทธิ์ หรือว่าดำสนิทบริสุทธิ์ ทุกคนล้วนมีสิ่งที่เป็นสีขาว แล้วก็เป็นส่วนที่มีสีดำในตัวเองทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับการเป็นขาวการเป็นดำมากมายนักนะครับ แต่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองทางด้านจิตวิญญาณดีกว่านะครับผม